เหรียญสมเด็จย่าครบรอบ 80 พรรษา มีราคา 105,000 บาท จริงหรือไม่ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วเกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้พี่จอยได้มีโอกาสได้ดู คลิปของช่องดังช่องหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าเหรียญสมเด็จย่าครบรอบ 80 พรรษา ชนิดราคา 5 บาทมีราคา ที่เขาประมูลกันมานะคะ มีราคาถึง 105,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ ว่ากันว่า เขาเอา ไปดูที่ต่างประเทศกลายเป็นว่าเหรียญธรรมดาแบบนี้ เขาบอกว่ามีขัดเงานะคะ ด้านหน้าของเหรียญก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จย่านะคะที่ครบรอบ 80 พรรษา ก็จะเป็นเหรียญ โลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะคะ แบบนี้เลย ราคา 5 บาทนะคะ เป็นเหรียญที่เราดูแล้วว่าธรรมดานะคะ แต่ปรากฏว่าเขา ที่พี่จอยได้ยินมานะคะ มีการประมูลกันถึง 105,000 บาท แล้วเขาก็ให้ ดูบรรยากาศในการที่ประมูลมาด้วยนะคะ เขาบอกว่าเหรียญ ดูแบบด้านหลังก็เหมือนธรรมดานะคะ ธรรมดาแบบนี้เลยนะคะ แต่ด้านหน้า ก็ สวยงามนะคะ เงางามมาก แล้วก็เห็นเขาบอกว่าเป็นเหรียญที่ขัดเงา มานะคะ ถ้าเพื่อนๆมีอาจจะโชคดีเจอมีเหรียญที่ขัดเงา ก็ได้นะคะ พี่จอยมี3เหรียญ พี่จอยก็ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า เพราะว่าเขาต้องใช้ ต้องส่งไปต่างประเทศดูนะคะ ว่าจะมี การ ขัดเงาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ พี่จอยก็ ต้องส่งไปให้ช่องดังดูนะคะ ว่าเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าใครมีส่งไปให้เขาดูนะคะ เผื่อจะโชคดีมีราคาอย่างน้อยก็ได้เหรียญละ 100,000 ก็ยังดีนะคะ เพื่อนๆจ๋ามี3เหรียญแบบนี้ อาจจะโชคดีมีสักเหรียญหนึ่งนะคะ ที่ขัดเงา ก็ลองดูนะคะ พี่จอยจะลองดูเหรียญนี้ก็จะเป็นวันครบวาระ 21 ตุลานะคะ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2523 วันที่ประกาศใช้ก็ 12 กันยายน พ.ศ. 2523 จำนวนการผลิตไม่มากนะคะ 3,504,000 เหรียญแค่นั้นเองนะคะ ชนิดราคา 5 บาทนะคะ เป็นเหรียญสมเด็จย่านะคะ ที่เราเรียกกันว่าสมเด็จย่า ถ้าเป็นชื่อเต็มของท่านก็จะเป็นพระบรมรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีนั่นเองนะคะ ก็ท่านก็ทรงเครื่องแบบหน่วยแพทย์อาสานะคะ ก็จะประมาณนี้ ได้ข้อมูลมาก็มาเล่าสู่เพื่อนๆฟังนะคะว่าเราอาจจะโชคดี ได้มีเหรียญราคาแพงนะคะ เป็นเหรียญที่เขาบอกว่าก็ดูจะธรรมดาแบบนี้อาจจะไปเจอแบบที่ขัดเงาก็ได้นะคะ เพราะว่าเราดูด้วยตาเปล่า เราดูไม่รู้นะคะ เขาบอกว่าต้องส่งไปให้ทางต่างประเทศนะคะ เขาดูถึงจะรู้ว่าเป็นเหรียญที่ขัดเงานะคะ มีการประมูลกันจริงๆนะคะ ก็อยู่ที่ 105,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลังของเหรียญก็จะเป็น 20 ตุลานะคะ พ.ศ. 2523 ก็จะประมาณนี้ ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะ ที่พี่จอยเอามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับทราบนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จอยก็จะส่งไปที่ช่องดังดูนะคะว่าของพี่จอยพอจะผ่านพอจะเป็นเหรียญที่ขัดเงาหรือเปล่านะคะ มีราคาหรือเปล่านะคะ แล้วพี่จอยจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้พี่จอยด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ